โอเคครับสวัสดีครับทุกคนนี่ผมนะ Bew CH วันนี้ผมก็มาอยู่กับSky war อีกแล้ว โดยเราไม่ได้อยู่ใน The High ผมก็ไม่รู้จักชื่อเซิร์ฟนี้เหมือนกัน เพราะอะไรก็ไม่รู้เอา เราบอกไปทุกคน เพราะเซิร์ฟนี้มันลื่นดี ผมก็เลยมาเล่นนะ ดาบขวาน อ้าวเชี่ยมึงเชี่ยอะไรเนี่ยเอาติดไปก่อนเลย เปลืองวอล์กไหมทุกคน เอา โอเค กูตายแบบอนาถมาก คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะทุกคน เพราะว่า คือผมเล่นน่ะมันชอบหัวร้อนเว้ย ผมก็เลยไปปรับนิสัยผมใหม่แล้ว โอเค ผมเล่นแบบตอนไหนก็ตามอะแบบผมชอบแบบโวยวายทุกคนเวลาผมตายอะ ไม่รู้เป็นไรนะ ก็ได้ข่าวดีอะผม ไม่ได้ข่าวดีหรอกข่าวร้ายนี่แหละ ผมได้กักตัวก็เป็นข่าวดีละ เฮ้ยกูช่วยข่าวร้ายก็คือผมได้กักตัวที่บ้าน14วันนะแต่ข่าวดีก็คือเราจะ อัพคลิปไว้นิดนึงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไวได้เท่าไหร่ ก็ผมจะทำตามกำลังที่ผมมีนะทุกคน เท่ากันทุกคน นี่ทุกคนมันชอบมีเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นไหม โอเค เฮ้ยเหมือน มีคนมา ไม่ใช่เสียงอะไรเนี่ย ผมไม่กล้าลงไปเลยว่ะทุกคน เพราะผมแบบไม่ชินไงเดี๋ยว ไอ้สัตว์ ขอไม้คืนก่อนนะทุกคน เดี๋ยว ลงไปดูของก่อนนะ ขอตัดไม้แป๊บนึงนะเพื่อน กูไม่มีบล็อกต่อเพื่อน โอเค ดีมาก เอานี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมจะไม่นั้นนะทุกคน นี่แหลกแล้วไง นี่เพื่อน กูขอโทษเพื่อน กูขอโทษจริงๆเพื่อน มาตายเป็นตายสัตว์ มาดิ มาดิ ไอ้สัตว์เยอะจังวะไอ้เหี้ย เอาดิ ตายไปตายดิ เอาดิ เอาดิสัตว์ โอเค หัวร้อนเริ่มขึ้นทีนึง ผมจะพยายามไม่หัวร้อนแล้วกัน โอเค ผมจะพยายามให้ทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะพยายามได้หรือเปล่า น่าจะได้แหละ ถ้าพยายามไม่ได้กูก็ไม่คลิปมีคลิปลงอะแค่นั้นนะ เยี่ยมธนู เอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไม โอ้ยเหี้ย พี่ดาบ ไม่มีเพื่อนมาย่อด้วยทุกคน อันนี้ น่าจะดีกว่านะทุกคน อะไรอะ เขารู้จักเหรอ มึงไม่น่าจะรู้จักกูหรอกเพื่อน กูไม่ดังพอ เฮ้ยเกงเพชรเพื่อนมันไม่เก็บอะ ดาบโอเคแมว ข้างบนเพื่อนนั้นเรียงอะ โอเค ธนูแล้วก็ปลาแห้ง เฮ้ยนี่ เฮ้ย ลูกธนู ไปสิเพื่อน ต่อบอกไม่ทันทุกคนถ้ากูเจ็บเหมือนเดิมแหละ ผมว่าจะไม่ตก โอ้ยเจ้า ทุกคนผมมัวแต่บองคีย์บอร์ดนะเมื่อกี้ จะอะไรดีทุกคน อันนี้แหละ Apple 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 มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิลมะละกอส้มกล้วยอะไรของกูเนี่ย นี่ ลงไปข้างล่างเลยเพื่อน กูไม่รู้จักอะไร เพื่อนเอาคนละกล่องนะเพื่อน ชุดเพชร เฮ้เฮ้สัตว์ไม่ทันกูหลอกเหี้ย ใส่ เอานี่หลอดไล่เวียน เอากูหลอดแล้ว กูเริ่มหลอดแล้วทุกคน เฮ้ย อ๋อเหี้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรแน่ไอ้สัตว์ เปิดมาก็เลยเนาะ ขอกดของอันนี้เอาไว้คอมโบได้แต่กูคอมโบไม่เป็นเท่านั้นแหละ นี้เอามาแทนไข่แล้วกันเพราะมันเยอะ ใส่หมวกเข้าไป จริงไม่เป็นไร โอเค เอาขอบคุณมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูขอบคุณมากโอเค ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนโคตรเก่งเพื่อนโคตรเก่งนะเพื่อน เดี๋ยว เฮ้ยกูนึกว่าศัตรูไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงสิ อ๋อก็ damage เท่ากันนี่หว่าเฮ้ยกูใส่แล้วหมวกมึงจะทิ้งทำไมเนี่ยมันเกลื่อนไหมไอ้สัตว์ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ต่อบล็อกเป็นขี้เลยสัตว์ นี่ เอาไอ้เหี้ยเริ่มแหลกแล้วทุกคน มึงก็ช่วยต่อดีๆได้ไหม เพื่อนนี่ดีอะทุกคน กูก็รู้อยู่อะ เอาเมาส์เอากูก็ใส่อยู่แล้วมึงทิ้งให้กูทำไมเนี่ย เพื่อนเอาเลย กูยกให้เพื่อน กูยกให้มึงเลยโอเคมึงพากูชนะนะ โอเค เฮ้ยกูเจอคน อะไรเพื่อน อะไร มึงเอาไอ้เหี้ยลูกธนูโอ้โห ไป เพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อนเป็นที่พึ่งแห่งกูเพื่อนมึงอย่ารีบไปนะเพื่อน ไอ้สัตว์ เพื่อน ไม่นะเพื่อน ไม่เพื่อนไม่ดูแลกูเลยอะกูตายเลยอะเพื่อน เหี้ยกูจะร้องไอ้สัตว์ เอาเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อน เอาเพื่อนไปไหนอะเอาเพื่อนตาย ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย เอาแค่นี้ F5 เอา F5 แล้วไม่เห็นตัวกูอีก โอ้เหี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะ เหี้ยเพื่อนตาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะโอเค แล้วคลิปหน้าผมจะมาเล่น The High นะฮะขอมานะ
จะให้คุณเล่นอะไรก็ขอมานะไอ้ตัวเหี้ย